นมัสการมาตาปิตุคุณ ข้าขอนบชนกคุณ ชนีเป็นเค้ามูล ผู้กอบนุกูลพูน ผดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟักทะนุถนอม บ่บ่รำราดนิราไกล แสนยากเท่าไหร่ไหล่ บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนคะนกทุกข์ ถนอมเลี้ยงฤดูวาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบนับชนกคุณ ชนีคือภูผา ใหญ่พื้นพสุธารา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะทดแทน จะสนองคุณานันต์ แท้บูชไนยอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ